ລົງ. ສະບາຍດີ ມາພໍ້ກັບບ່າວນ້ອຍສາວລຸງ. ມື້ນີ້ສາວລຸງຊິເຮັດຕົ້ມຍຳໄກ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງຄລິບຢ່າລືມກົດຕິດຕາມບ່າວນ້ອຍສາວລຸງນີ້ເດີ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວນ້ອຍສາວລຸງເນາະ. ຕົ້ມຍຳໄກ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ. ໄກ່ບ້ານສາວລຸງກະລ້າງແລ້ວກໍສັບເປັນຕອນຮຽບຮ້ອຍ. ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ດອກພີ່ນ້ອງ ມັນ 9 ຂີດ 9 ຂີດປາຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໄກ່ໂຕບໍ່ໃຫຍ່ ໄກ່ບ້ານເຮົາ. ອັນນີ້ພິກເຜົາ ພິກເຜົາ ສາວລຸງຊິມາໃສ່ຕົ້ມຍຳໄກ່ເນາະ. ມີຫຍັງນີ້ ມີຫອມແດງ ມີຕະໄຄ ມີຂ່າ ມີໃບຂີ້ຫູດ ຫຼືວ່າໃບມະກູດ ແລ້ວກໍບັກຂາມ ບັກຂາມສຸກ ຫຼືວ່າຂາມປຽກນະພີ່ນ້ອງ. ມັນມີຫອມເປ ແລ້ວກໍມີຕົ້ນຫອມ ແລ້ວກໍມີພິກ. ວິທີຕົ້ມໄກ່ສຸກ ສາວລຸງກໍຊິເອົາລົງໝໍ້ເລີຍເນາະ. ເຫັດເຟືອງ ຫຼືວ່າເຫັດຟາງພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຟືອງ ໃສ່ຕົ້ມຍຳ. ເຂືອເທດ ຫຼືວ່າບັກເລັ່ນພີ່ນ້ອງ. ເຄື່ອງປຸງ ຫຼືວ່າກະສ່ວນປະສົມກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ເປັນອາຫານບ້ານໆ ອາຫານບ້ານເຮົາເນາະ. ເອົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍ ສາວລຸງຊິໄປຄ້າງໝໍ້ເນາະ. ໝໍ້ກໍຟົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວສາວລຸງຊິເອົາເຄື່ອງທີ່ເຮົາເຮັດຕຽມໄວ້ນີ້ລົງໝໍ້ເນາະ. ມະຂາມກໍຕ້ອງເອົາລົງກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ ມະຂາມ ໃຫ້ນ້ຳສົ້ມມັນອອກ. ແລ້ວສາວລຸງກໍຊິປຸງໄປເລີຍເນາະ. ຜົງຊູລົດໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄປກໍຊິເອົາເກືອລົງພີ່ນ້ອງ ເກືອບ່ວງໜຶ່ງ ເພາະວ່າດຽວສາວລຸງຊິໃສ່ນ້ຳປາຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຕໍ່ໄປສາວລຸງຊິເອົາພິກເຜົາລົງ ຕົ້ມເຄື່ອງກ່ອນ. ເຄື່ອງໃຫ້ມັນຫອມສາກ່ອນ.
หม้อฟดแฮงๆ เดี๋ยวสาวรุ่งจั่งสิเอาไก่ลง หม้อเริ่มฟดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสาวรุ่งสิเอาไก่ลง อันนี้สูตรสาวรุ่งเองเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิเฮ็ดนะก็เฮ็ดนำเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ สูตรสาวรุ่งเอง ต้มยำไก่สูตรสาวรุ่ง ต้มยำไก่สาวรุ่งเป็นจั่งใดพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวสิเอาเห็ดลงพี่น้อง เอาเห็ดลง เพราะว่าไก่ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง สาวรุ่งก็เอาเห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดฟางลง มื้อนี้ก็อากาศดีดีพี่น้อง ลมแฮง ลมแฮงแล้วก็มีอากาศเย็นแหน่หน่อยหนึ่งก็บ่หลาย แต่ว่ามีลมแฮง ไก่สาวรุ่งก็ขันดีดีพี่น้อง ถ้าสิมีแซวแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อ เสียงไก่แหละพี่น้อง เสียงลมก็บ่แฮงปานใดเนาะ โอ้ พี่น้อง มาเป็นตาแซ่บแท้ เดี๋ยวสิซีมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อยากจางแล้วพี่น้อง ลุงขอเติมเกลือลงก่อน จางไว้ได้ดีแล้วพี่น้องเนาะ เอาได้เติมทีหลังก็ได้ เกลือแล้วก็สิเติมน้ำปลาหน่อยนึง ส้มพอดีละ เปรี้ยวพอดีละพี่น้อง แต่แซ่บบ่พี่น้อง ต้มยำไก่สาวรุ่ง อันนี้สูตรสาวรุ่งเอง ต้มยำไก่หรือว่าต้มแซ่บไก่ก็ได้พี่น้อง สิใส่มะเขือเทศหรือว่ามะเขือส้ม อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง มักก็ใส่ บ่มักก็บ่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ สุกแล้วพี่น้อง ต้มยำไก่สาวรุ่ง สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาผักลงละ เอาผักเอาพริกลง มากินต้มยำไก่แซ่บๆ นำสาวรุ่งเด้อพี่น้อง ต้มยำไก่หม้อใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บบ่ ซีมมันก่อนนี่พี่น้อง โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง เดี๋ยวสาวรุ่งสิตักใส่ถ้วยแล้วไปเบิ่งกันเลยเนาะ ลุงก็เอาถ้วยมาแล้ว เดี๋ยวสิตักต้มไก่ใส่แหละพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาด ต้มยำไก่น้ำข้นพี่น้อง ต้มพริกเผา ตาแซ่บบ่พี่น้อง สาวรุ่งถ่ายใกล้ๆ พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ สีสันเป็นตาแซ่บขนาด ขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวน้อยสาวรุ่ง มาเป็นกำลังใจให้เบิดสุผู้สุคน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า สาวรุ่งก็เป็นกำลังใจให้เบิดสุผู้สุคน สู้ๆ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบคุณค่ะ